ครับขณะนี้เรามาดูพริกของคุณพี่ไพฑูรย์คำโสภาครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่าคุณพี่เขาเนี่ยใช้โสมแดงอะมิโนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ไพฑูรย์
ครับ สวัสดีครับ
คุณพี่ไพฑูรย์ครับคุณพี่ไพฑูรย์นี่ปลูกพริก หลังจากคือปลูกพร้อมกับปลูกหอมแดงใช่ไหมครับแซมลงไปเลยใช่ไหม
อ๋อ มัน ไม่ได้ปลูกพร้อมกับหอมครับ ให้หอมขึ้นมาประมาณสักครึ่งเดือนครับ
อ๋อ
แล้วก็
ช่วงหอมแตกกอใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ไปแซมพริกเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ ครึ่งเดือน ครับผม
อ๋อนี่ระยะอายุพริกนี่ประมาณ2 เดือนใช่ไหมครับ
อันนี้ ประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่าๆครับ
ครับ โอ้โหทำไมมันดกงี้อะพี่
ก็ฉีดโสมแดงครับ
โอ้โห เนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับเนี่ยก่อนที่ใช้โสมแดงอะมิโนเราเนี่ย
ปุ๋ยหลายอย่างครับ ปุ๋ย ใส่มาเรื่อยๆ ให้มันบำรุง
รู้สึกว่าใบจะมันเงาดีนะพี่นะ
ครับ
เนี่ยลูกดกเต็มเลย นะครับดูนะครับ พ่นอะมิโนไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
โอ้ยนับ ไม่ไหวแล้วครับ ตั้งแต่ปลูกมา
ตั้งแต่ปลูกมา
เกือบเป็น10มั้ง
พ่นระยะเวลาที่พ่นเนี่ยห่างกันกี่วันครับพ่นกี่แก่ครั้งหนึ่ง
ประมาณ อาทิตย์บางทีก็อาทิตย์สองครั้ง
อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง
ครับผม
ครับ
แล้วแต่จังหวะ
อัตราการใช้ส่วนที่ใช้นี่เท่าไหร่ครับผสมน้ำเท่าไหร่ยังไง
ผสมน้ำก็2 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรครับ
อ๋อ2 ช้อนที่อยู่ในซอง
ครับผม
ของอะมิโนใช่ไหมครับ
ครับผม
ฉีดพ่นทุก อาทิตย์หนึ่งเนาะบางทีอาทิตย์หนึ่งก็2 ครั้ง
ครับ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ ต้องดู
ครับรู้สึกเปลืองไหมพี่เปลืองไหมคือโสมแดงเรานี่คือว่า
แล้วแต่ ไม่เปลืองครับ ไม่เปลืองครับ
ประหยัดใช่ไหม
ประหยัด
ครับได้ผลดีไหม
งบ ได้ผลดีเกินคาดครับ
โอ้ดูนี่ครับสังเกตลูกพริกนี่ก็ดูแล้วครับสังเกตใบพริกลูกพริกนี่ก็รู้แล้ว
ดูสิครับ ดู
นะครับดูครับดูต้นนี้ฮะ
นี่ ดูต้นนี้
เนี่ย
นี่ ถ่ายมัน ลูกมันจะเป็นสวยเป็นเงา นี่ดก ลูกดก
ครับ คุณพี่ใช้อะมิโนโสมแดงนี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็ ตั้งแต่ปลูกมาก็ใช้มาเรื่อยๆแหละครับ ใช้กับลุงดอนนี่แหละ ใช้มาหลายปีแล้ว
ครับมั่นใจในสินค้าใช่ไหม
ครับผม
โอ้ครับดูนะครับลูกพริกของคุณพี่ ที่ใช้โสมแดงอะมิโนนะครับ
นี่ลูก
ดูครับดู
ดก
เนี่ยพริกดกมาก
ดกจริงๆครับ
ลูกดก
ต้นใบสวยหมดเลยทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกครับ ดูครับดู
กินจะไปต้องตากมัน
พริกของคุณพี่อะไรนะ
ไพฑูรย์คำโสภา
พี่ไพฑูรย์ครับผม เนี่ยโสมแดงอะมิโนล้วนๆเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
ตรงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณพี่
ประมาณ ไร่กับ ประมาณไร่กว่าๆหน่อยๆ ครับ
ดูนะครับ
อยากจะฝาก บอกชาวบ้านไหมที่คนยังไม่เชื่อว่าอะมิโนมันดีอ่ะอยากฝากบอก
ดีครับดี
อยากจะบอกว่ายังไงคนที่ยังไม่ใช้
ตั้งแต่ทำการเกษตรมาก็เพิ่งเจอโสมแดงนี่แหละ ว่าดีคุณภาพดี
อืม ครับ
เหมาะกับการเกษตร
เนื้อที่ หมู่บ้านนี่เขาปลูกพริกนี้เยอะใช่ไหมครับปลูกหอมแดงเยอะใช่ไหม
ปลูกเยอะครับเพิ่งจะแนะนำก็เริ่มใช้กัน เยอะแล้วปีนี้
ใช้โสมแดงกับคุณพี่นะ
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าได้ผลดี
เริ่มต้นก็พี่ใช้ก่อน
ครับผม พอเขาเจอว่ามันได้ผลดีเขาเอามาซื้อ
ครับนี่ก็สั่งมาอีกแล้วใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเราไม่ใช้ก่อนนี่เขาคงไม่รู้นะพี่เนาะ
ไม่รู้ครับ
นี่พริกสวยมากเลย
ชาวบ้านที่เขาปลูกเหมือนเราเนี่ยเขาก็มั่นใจในสินค้าครับก็เห็นเราใช้แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับ รู้สึกว่าอะมิโนจะสั่งมาแล้วเยอะมากนะตรงนี้นะ
ครับผม
หมู่บ้านนี้ นะครับ
ใช้ทั้งหมู่บ้าน
ครับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ย นะครับชาวสวนนะครับที่เขาปลูกอย่างจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าไม่มั่นใจในสินค้าดูตรงนี้เลยนะครับนี่ของแท้เลยครับ โสมแดงอะมิโน นะครับนี่ชาวสวนตัวจริงนะครับ พี่ไพฑูรย์ พี่เขาปลูกตลอดครับเนื้อที่ตรงนี้ไม่ได้ว่างนะครับ ทั้งพริกทั้งหอมแดงทั้งกะหล่ำ
นี่ครับพริกดกมากเลยนะครับดกมากจริงๆเป็น
นะครับ สินค้าเราเนี่ยเขามั่นใจเต็มร้อยเลยครับ
ลูกนี่เต็มเลย อันนี้ยังไม่แดงนะถ้ามันแดงเนี่ยสุกเนี่ยโอ้โหแดงมากๆเลย นี่มันสดๆอยู่
โอ้โห
เราอยากจะให้คุณไพฑูรย์เนี่ย บอกให้คนที่ยังไม่กล้าใช้น่ะ
ใช้เลยครับมั่นใจจริงๆว่าคุณภาพดีจริงๆครับไม่ผิดหวัง
ครับก็ดูที่เนี่ย
คุณภาพ
ก็เห็นใช่ไหมคุณพี่
ครับผม
เห็นกับตาแล้วเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับทั้งใบทั้งต้นทั้งดอก
เห็นกับตาเลยนะ
นะครับ
ต้นเนี้ย
เนี่ยไม่ใช่เพิ่งใช้ปีแรกนะครับพี่เขาใช้มาเขามั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าดีแน่นอน
ครับ จากผลผลิตเคยได้ เก็บทีได้ 700-800จะขึ้นไปเป็นพันเลยครับน้ำหนัก
อือหือ
ประมาณไร่ครึ่งไร่กว่าๆครับผม
ที่เราตันนี่ก็เท่ากับถ้าเราโลละ30 บาทนี่เท่ากับตันหนึ่งก็30,000
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยได้30,000
ถ้าจ้างก็กิโลละ5 บาท
โอเคครับหมอแต่ได้ตันละ30,000
ครับ มันลงทุนเยอะถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะประหยัดลงใช่ไหมพี่
ครับ ประหยัดลงครับประหยัดปุ๋ยด้วย
ครับแล้วมันปลอดสารพิษด้วยนะพี่นะ
ครับผม ไปส่วงหุ่นเตียนลง คือกันไทยยาง
ทุกช่วงมันสวยหมดอ่ะมันสวยหมด
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยสวยหมดทุกที่นะนี่ครับ ลูกเป็นชั้นๆเลย
เบิ่งนี่ดู กองเล่อยู่
อืม สุดยอดเลยเนี่ย
พริกอุบาทเลยว่าดกดกว่ะ
เนี่ย ดกมาก นี่นะ
มันเป็นดกหน่อยที่ดกอีดีด้วย
อยากจะบอกให้คนที่ยังไม่เชื่อขอให้ดูเนี่ยเห็นไหมกระตาเลยนะครับเนี่ย
กับตาเลยครับสมแดงอะมิโนครับ
กระตาเลยเนี่ยโสมแดงอะมิโนเนี่ยฉีด
ดกจริงๆเลย
ติดดอกติดลูกเต็มไปทุกช่อเลยนะครับ
ใบ
ครับมั่นใจได้เลยครับพี่เขาได้สั่งมาทีลังสองลังเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะครับจากพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เขาเห็นใช้แล้วก็ใช้ด้วยนะครับ พี่เขาสั่งมาจากกรุงเทพเนี่ยสมแดงอะมิโนเนี่ยมาส่งทีแป๊บแป๊บหมดเลยนะครับ
สาวสวยสองสาว
อืม เออ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆเลยพริก
เออมีหน้าแบบ มีหน้าอยู่ในป่าพริกเผ็ดเผ็ดตลอดเลยอยู่ในป่าพริก
ค่ะ
อืมพูดจาเผ็ดตลอดเลยเผ็ดมัน
ดีจริงๆ
คุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ร้อนนะพริกนี่แหละไม่ได้สอนอย่างกับพริกหนูกวาดไว้เนาะ